มาพอเห็ดละโงกครับผมเอาเสียมดิ
ขุดจิรอเพาะเห็ดละโงกว่า
เอาเสียมน้องเพ่นงัด
บ่มีมีดน้อยเนาะจ้ะ บ่ได้เอามีดน้อยมา
กุจิรอพอเฮ็ดแล้วครับบาดนี้ กันที่ละคนมาน เบิ่งให้เห็นโตเห็นตนก่อนเด้อครับจังจบ วิธีการขุดจิโปม ถ้าสั่น
อย่างขี้เข็บไม่งอนเนาะจ้ะ
แม่นครับของมีพิษ
บ่ได้เปลี่ยนหัวสูตรเนาะ
ครับ แม่นครับ การหาอยู่หากินแบบธรรมชาติครับผม ก็ ส่วนใหญ่ ตื้นๆครับผม ควายใหญ่อยู่ห่างตื่นเด้อครับ
สวัสดีค่ะมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเด้อจากกะเดภาพพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนจ้ะมื้อนี้ก็มาเขาป่ามาหาขุดแมงจิหลอนเนาะจ้ะ
ครับผมสวัสดีครับมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าเด้อครับ พาพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องเปลี่ยนวิธีการหากินครับมื้อนี้ ช่วงนี้ก็ หากินตามฤดูไปก่อนครับผม จักหน่อยก็เฮ็ดออกดอกเนาะเฮ็ดบดเฮ็ดลมครับผม
ค้อนกำลังเริ่มแห้งนะจ๊ะ
หากุจิรอกันเด้สิฮอดละ ไกลแล้ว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 นั่นๆ เอาไปใส่ ให้มันใหญ่เบิ่งก่อนตัวหน่อยบ่ตัวใหญ่บ่
ตัวใหญ่จ้ะ
ครับผมตัวบักใหญ่ครับผมไป กุจิรอกับลายอยู่ครับผม มาพอเฮ็ดละโงกครับผมเอาเสียมดิ
ขุดจิรอเพาะเห็ดละโงกว่า
เอาเสียมน้องเพ่นงัด
บ่มีมีดน้อยเนาะจ้ะ บ่ได้เอามีดน้อยมา
กุจิรอพอเฮ็ดแล้วครับบาดนี้ กันที่ละคนมาน โอ้ย
ตื่นจ้ะ
ว่าเป็นหยัง กุจิรอต่อครับผม จิโปม
โป่ม เปลี่ยนบ่คือกัน
บางเทื่อก็บ่ได้ทายเด้อครับ เพราะว่าลูกหลานครับ ขุดซอยกันอยู่ครับขุดไผขุดมันเนาะน้องเพ่นเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับบางเทื่อก็ทายครับผม มีหินจัง
โอ้หวานไปหูเสียแล้ว
ทางไหนเนาะ ตาน้องนะพี่ ของกินธรรมชาติเนาะ ครับ บัดได้ง่ายบัดได้ยากแน่ครับผม ใช่ล่ะ ที่อยากหอด
โอ้
สูนแล้วบ่ ทกมือไว้ปับๆเลย
ได้ ตัวแม่
ตัวแม่บ่ ใครล่ะเนี่ย ขอหูไหม หูก็หลายหลายครับผม แต่ว่าก็ห่างกันเนาะน้องเพื่อนเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าหูหลายแฮะ
หินหน่อย
หินแน่ ไปล่ะ
งูเสียแล้ว
นั่นดิ
บ่แม่น
แม่น ลองได้ไปห่างใหม่
ไปให้ก็ได้
ไป เดี๋ยวเลยคืนก็เป็นได้ครับ ก็ใช้เวลาหลายนัดหลายเฮิงเติบอยู่เนาะ หลายนาทีอยู่ครับ จกเอาเลย บ่ทันถึงบ่
บ่ทันถึง โอ้คือเลิกแต่
ไว้ไง ตัวใหญ่บ่น้องเพ็ญ ตัวผู้แล้วเลิกๆ ปลาแต่เก่า บาดตัว เลิกคักเนาะตัวน่ะ
โอ้
ตานดอกตานดอกนี่ไง มันขุดรูเหมือนกัน
เดี๋ยว ยังบ่ทันฮอด เอาบ่
ค่ะ เอาแล้วเนาะ เอาเลย เลิกๆแล้วมันจะตัวใหญ่ มันก็มีหูเลิกหูตื่นเด้อครับ พอกินทองยาก็ดี เฮ็ดติ้มเลยบาดนี้
ว้า
ถึงแล้วบ่ ถึงแล้วเด้นี่ โอ้ตัวแม่เนาะตัวแม่หูเลิกคัก ดูน้องเพื่อน ว่าคือเพื่อน
ยังสิตื่น
โอ้คนมาน
โอ้ ไป
เฮ็ดก็ได้3ดอก บ่ทันได้หาต่อเนาะ
เท่านั้นละ
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ ไป เตรียมกับโลกได้
พอแล้วบ่
เห็นบ่ เห็นแล้วบ่
ตัวใหญ่บ่
ตัวผู้
แต่ตัวผู้นี่ตัวใหญ่
ตัวผู้นี่ปีกมันสิย่นเด้อครับ ปีกย่นตัวแม่สิปีกเหลี่ยมเนาะ
จ้ะ
ครับ คันหูอัดนี่ได้เบิดทุกตัวครับผม นอกจากค่าหากใหม่
ถอดเลย
เบิ่งให้เห็นโตเห็นตนก่อนเด้อครับจังจบ วิธีการขุดจิโปม ถ้าสั่น
อย่างขี้เข็บไม่งอดเนาะจ้ะ
แม่นครับของมีพิษ
หักใหม่
นี่ดิ
ใช่อ๋อจับ
สูดถืออยู่ <laughs> ตื่นหลาย
เป็นจังได้หอดแล้วบ่ เอาขึ้นมาเลย เปิดตัวผู้หรือตัวแม่
ตัวผู้ ข้าสิขุดขาเด้อบัดนี้ ของเพื่อนไปเลาะหาเห็ดเด้อ
แม่นจ้ะ
เพราะว่ามาเลยครับ โอ้เปิดได้
เปิดจัง อ๋อคือขุด
สิลองเบิ่ง
ชุดยอด
นี่ดิ
เนาะ คืออยู่
คำเลย ดินก็ขุดง่ายๆครับผม
เจ้า
คันบ่มีหินมีหยังเนาะ ขุดลมบัวๆ อยู่หูนี่ละเห็นขี่เพิ่นเลย ขี่เพิ่น
หอดเลย
ให้น้องเพ่นไปขุดหู ครับน้องเพ่นไปแล้วเด้อครับ เปลี่ยนตากันเพิ่นไปหาเลาะเบิ่งเห็ดผมก็ขุดถ่าโยนเติบ ก็ได้หลายเติบอยู่ครับ เพราะว่า ต้องช่วยกันครับ <laughs> เพราะว่ามันค่ำเนาะน้องเพ่นเนาะ
จ้ะ
ครับเพราะว่ามาไปหาเห็ดก็ คืออยากกินจิโปมครับผมก็เลยลุยเลย
บ่ได้เปลี่ยนหัวสูตรเนาะ
ครับ แม่นครับ การหาอยู่หากินแบบธรรมชาติครับผม ก็ เป็นไง ตื่นๆครับผม ควายใหญ่อยู่ห่างตื่นเด้อครับเอาใส่อีกไหม
แม่นจ้ะ
เอา หูเนี่ยนี่บ่เลิกครับผม ระวังซับเด้อ่
บ่แน บ่แน่เด้ออ้าย
บ่เลิกบ่เลิก ก็จะได้กับบ่เลิกหูเนี่ย เชื่อผม ตื่นมาโหลด ย่านไปซับ พุดแห้งกายปัดไปแล้ว กันหูเนี่ยน่ะเห็นบ่ น่ะ เต็นโดงๆ หูเนี่ยนี่ตื่น
ย้านแต่บ่เห็นหูเพิ่นเด้
ค่อยๆค่อยๆสิเสีย ดินก็ยังซุ่มก็เลยบ่เลิกครับผม คันทาให้ดินแห้งก็เลิกแห้ง ขุดจิโปมก็ดี เต็นลง
แม่ไข่เด้
นี่หนึ่งครับผม หูส่งๆเปิดลองมืออีกก่อนจะเถื่อ
เพื่อหมานเนาะ
เพื่อมัน เพราะว่าคำเด้ เพิ่นก็ขึ้นมาเตรียมตัวไว้ถ้าห้องคือกัน
เตรียมพร้อม เตรียมห้อง
แต่ยามมื้อเช้านี่แม่นอิงติ่งโลดจังสิอยู่ นั่นดิ เป็นดวงๆบ่ โอ้นี่ ติดๆกันโหลดครับแถวนี่ มันก็แม่นเด้อครับ เพิ่นก็อยู่แนวนี้นะครับที่ผม อยู่เป็นแป้นก็มีอยู่หกๆก็มี <laughs> แล้วแต่อยากอยู่ พูดอย่างเดียว
ติดไป
ได้ละ ลองไปน้ำหางใหม่บ่ แกนเถิงอยู่หกหลุม นั่นแหละ ถึงได้นะ มันก็เต้นโด่งๆนะ ใส่ถุงแยงเนี่ยจังเหยินครับผม
เปิด
หูนี่เปิดเด้อครับ หูเทิงหูเทิง โอ้ มองลูกน้องจะหวด ลูกน้องก็โอ้ยจะเป็นคัก คักหลายเพิ่นนี่ หวดขาแล้ว มานำก็มาวนแน่นี่ติ แลนมาไกลๆบ้านเนาะ
แม่นจ้ะ
เพิ่นก็เลยแลนนำครับผมโอ้ยจักสิว่าแนวใดลูกหลานต้องขอโทษขออภัยนำพุ่น พูด
ขวดเจียว
กุดจิรอแล้วพุ่น มาขวดจิรอครับผมนะ เฮ็ดคือได้เพิ่น ปวดขวดแล้วครับผม ขวดคุยจิรอโหลดได้นะ โอ้ บ่คือแห้งเลยเด้
ขวดเหลน
ขวดเหลนให้หูเสีย นั่นดิ มาเอาหูนี้ก็ได้ คนกวดถ่า เต้นโด่งๆ
ตัวบักใหญ่เนาะจ้ะ
ใช้ฟืน ฟืนก็ขวดแต่ว่าหกแห้งจะเอาต่อไป ลงไปทางใหม่ ตัวนี้ใส่น้ำในอีแม่ ได้บักหลายครับผม แต่ก็ขุดโดนอยู่ครับแต่ว่า
บ่ได้ถ่ายบ่สุ
บ่ได้ถ่ายบ่สู้หูสู้หลุมพี่
หูเนาะจ้ะ
บาดโถไปหาหูใหม่ หอนเลย
เห็น
เปลี่ยนตากันขุดครับผม ก็บ่แม่นเปลี่ยนหรอกครับก็ขุดซอยกันเรื่อยๆนะแต่ว่าหันเปลี่ยนตากันถ่าย <laughs> ย่างไกลกันก็บ่ได้ถ่ายครับผมขุดไปเรื่อยๆ บัดโง่มาหากันจังได้ถ่าย ถึง ไปเอาไปใส่ พูดไกลๆกันเลยครับ ลมแข้งหาลมขาสอดครับผม <laughs> หากิน ถึงแล้วเด้นี่
ถึงแล้วอ๋อบ่เพิ่นขุดคือตื่น
เป็นบอล
เห็น
เป็นลุมเป็นบ่ เป็นหูบ่ นั่นละฮะ เลิกบ่ ครับด้วย มันใหญ่จักหน่อยครับผม ถึงแล้ว
ถึงเลย ใส่ให้แน่
ลุมต่อกันเลยครับ เดี๋ยวสมก่อนลุม ถึงแล้วบ่ มาทางพี่ <laughs> จะสิเห็น
หูเป็นเหรียญเนาะจ้ะ
เวียนหน้าเวียนหลัง
เอาเลย
อ่อนแล้วเด้อครับ ถึงแล้วเด้ บ่เลย เห็นบ่
เห็น
ตรงงามมุกมุก ขุดคุยนั่นเลยบ่
อีก
บ่แม่นได้น้อยๆเด้เนาะ
บ่เห็นดอก ไก่โพด
จังเบิ่งเนาะ เนี่ย
บ่แม่นบ่
จับหรือบ่ น้องเพชรนี่เด้
บ่
อันหากใหม่บ่จัก
มาที่ซับติ
บ่ เกือบไปเลยละ
หิน
ยาเขียว
เออ
เสียฟัน
ไปแต่ใดบ่ล่ะ
บ่ได้บ่ ได้อยู่ดอก คือลายแย่คือลายซอยแท้ ไปซอยได้บ้าง ซอยได้ ได้บ่เนาะนี่เนาะ ยันที่หูเสียแล้วนี่ เสียเลย เสียเลย ครับผม ยอดได้ยอดมาน จิโปมเด้อครับ
แม่นจ้ะ
จิงหรีด
จิโล
<laughs> ดีเนาะ ได้บักหลายเลย เฮ็ดก็สิได้3ดอกครับผม
หาจนเมื่อยแล้วเฮ็ดเนาะ
หาจนเมื่อยจนล้าแต่ว่าก็ขุดจิโปมไปนำหาไปนำเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับแต่ว่าก็ได้ซ้ำเห็นนั่นล่ะครับ
จิโปมกับมานอยู่เนาะจ้ะ
อยากได้หลายอยู่หังบ่ได้อะ
บ่ได้ขุดให้เบิ่งบ่สิฮู้เด้อจ้ะ
ครับเพราะว่าทำเวลาเนาะเพราะว่าตากเขาแล้วไปปีนเขาแล้วก็ขึ้นมาหาจิโปมเนาะเพราะว่าขึ้นยากครับผมบ่มีกับเขานำแน่
จ้ะ ปนคือสิแซ่บเนาะจ้ะ
ครับปนชื่อแซ่บกินแต่เฮ็ดหลายก็พอแห้งเนาะ ครับเปลี่ยนเมนูเปลี่ยนอาหารแหน่จักมื้อ บางเทื่อก็ พอได้รสชาติใหม่ๆเนาะ
จ้ะ
ครับผมอ่ะอีแม่
จ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าในเด้อจ้ะสำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
ครับผมขอบพระคุณหลายๆเด้อครับที่เขามารับชมมนต์เสน่ห์คนบ้านป่าครับผมขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบพระคุณทุกการติดตามครับผมขอบพระคุณทุกๆกำลังใจครับผมขอบพระคุณทุกๆพื้นที่ครับผม ทั้งในและต่างประเทศครับผมก่อนเสียเวลาพาจากก็ขออำนวยอวยชัยพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนครับผม มีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับกินเงินให้เงินคิดทองให้ได้ทองครับผมให้อยู่มั่นขวัญยืน อยู่เป็นลมโพลมไส้ให้ลูกให้หลานไปโดนๆครับผมอำลาพาจากแล้วครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ